โอเค โห ทหารก็ไม่รู้ตัวนะฮะ จังหวะนี้ เอส ซี พี นั่นนี่ ครับผม โห โอ้โหยิงหัวอืม โหดมาก โหดจริงๆนะท่านผู้ชม นั่น เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า หมอกาดำ นั่นฮะ นั่นจะเป็นอย่างไร มีความเหมือนกันซะด้วย ตรงที่ว่ามันเหมือนมนุษย์และมีและมีวิชาการต่อสู้ที่เหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าใครจะชนะ ท่านว่าใครชนะ นั่นแหละ เอาแล้ว
You're never gonna make it, you're not good enough.
นี่
There's a million other people with the same stuff.
โอ้มี เพลงด้วย
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
อื ม
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
ป๊อบอุ้ย
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
นี่โชว์ ป๊อปนี่ต่อยนะฮะ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
จังหวะนี้ นักมวยพวกนี้ใครจะ
Who the fuck are you to tell me what to do?
ชนะ นี่ครับ โอ้โห หน้ากากตัวตลกแบบ
Damn if you say you disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
โหดมาก อุ้ย มันตีลังกา
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
ได้ด้วย
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
หมอกา ดำหมอกาดำสู้ๆ เลยเลยฮะ
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
แต่ว่าหมอ กาดำชนะก็ตามใจแล้วฮะ เอาแล้วครับ หมอกาดำฮะ โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เออ
I just wanted to come and see them. To listen.
แล้วหมอกาดำก็ยอมให้โอกาสให้มันลุกขึ้นนะฮะ ใช่หรือเปล่า ถ้าผมอ่านไม่ถูกนะ โอ้โห อ๋อใช่แล้ว มันยอมให้โอกาส นี่ นี่ครับผมพร้อมปั๊บ โอ้ย ท่านผู้ชมมีความแปลกไหม เอส ซี พี เวลาเจอหน้ากันมันจะไม่เป็นมิตรแม้แต่ตัวเดียว เอ้ย โอ้ไม่เออ ไปไม่ได้หมอกระดำชนะ เอ้ยหมอกระดำมันแพ้อะ ท่านผู้ชม เป็นไปไม่ได้
Yeah, yeah, it's me. No, uh, just get me the fuck out of here. The job's done.
เอ๊ะใครเดิน เฮ้ย ใครอะ เอ๊ะทำไมนิ่งเลย What the เออ โอ้โห หมอกระดำ ไงแล้วหมอกระดำต้องชนะ ทหารสามสิบคนมันยังสู้ได้เลย
I cannot save you.
โห
I can help you.
นี่ฉีกหน้ากาก เราก็ไม่เห็นหน้านะว่าหน้ามันหน้าตายังไงพอถอดหน้ากาก เอาแล้วทหาร ผมว่าทหารต้องแพ้ ทหารสามสิบคนยังสู้กับมันได้เลย บาย